เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber นะครับ แล้วเราก็อยู่กับ Roblox Map Blox Fruits นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาว่าด้วยเรื่องของอัปเดตที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะฮะ ซึ่งทุกคนนะครับผมคิดว่าน่าจะมาตอนตรุษจีนแน่นอน เพราะว่ามังกรมันเกี่ยวข้องกับตรุษจีนนะครับ แต่แอดมินบอกว่าจะอัปเดตตอน 2023 แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่อัปเดตนะทำให้ทุกคนคอยผลมังกรคอยกันแล้วคอยกันอีกนะครับผมสำหรับผลมังกรตัวนี้นะฮะและที่สำคัญคือหมัดด้วยที่หลุดออกมาโดยบังเอิญนะครับ ตอนที่แอดมินเนี่ยอัดคลิปอยู่นะครับ ซึ่งเป็นคลิปของผลทีเล็กนั่นเองนะครับ ซึ่งผลทีเล็กนะครับผมก็มาในช่วงปี 2023 นะครับ โดยที่ไม่ได้มีแบบว่าอะไรบอกกล่าวเลยนะครับ และสุดท้ายแล้วนะครับผม หมัดนะครับผมที่จะมานะครับจะมาพร้อมกับผลมังกรด้วยหรือเปล่าเราต้องรอดูนะครับ หรืออาจจะเป็นผลที่เราไม่คาดเดาอีกก็เป็นได้นะครับ อย่างเช่นผลแก๊สนะฮะโอเค น้องๆคิดเห็นยังไงครับว่าผลอะไรจะมาครับมังกรหรือแก๊สหรือผลเซเลเทียลกันแน่นะพี่โก้ก็งงแล้วเหมือนกันนะครับ แต่พี่โก้ว่าตรุษจีนนี้นะครับมังกรน่าจะมาแน่ เพราะว่ามันปิดไว้ก็ปิดได้ไม่นานหรอกโอเคสำหรับวันนี้เรามาตามหานะฮะผลหลักล้านรอเลยละกันโอ้โหเปิดมาก็เกลือเลยนะครับผมวันนี้นะฮะดูสิว่าวันนี้จะได้ผลหลักล้านอีกไหมนะครับ แล้วก็เป็นผลอะไรนะครับ แน่นอนครับผมเราจะตามหาจนกว่าจะได้ผลหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ต้องรอดูนะครับว่ามันคือผลอะไร เริ่มแรกเราก็มาตีเรือกันก่อนเลยนะครับ เป็นอะไรที่พี่โก้ชอบมากเลยนะครับพอได้ทั้งตังม่วงนะครับ แล้วก็ได้ทั้งเขาเรียกว่าอะไรอะ ผลปีศาจนะครับผมนะเพราะว่าเราก็ใช้เรือแค่ใช้เรือเป็นการล่อนะครับ และเรือที่สำคัญคือเรือของพี่โก้คือซื้อฟรีด้วยตัวนี้นะฮะโอเค มาครับเป็นเรือ game pass นะ ส่วนใครที่แบบว่าใช้เรืออื่นก็ใช้ได้นะครับ เฮ้ยนี่ไง drop มาแล้วรอบนี้เป็นผล diamond นะ อย่างน้อยก็แบบได้ผลแน่นะครับผมถ้าเรามาตีเรื่อยๆนะครับผมสำหรับใครที่แบบว่านะไม่มีเกม pass อะไรแบบนี้นะครับ ให้ไปหาผลก็วิธีนี้อาจจะใช้ได้ผลอยู่นะครับ แต่ที่สำคัญคือ พยายามต้องตีบ่อยๆนะครับผมและโลก2นี้ออกบ่อยมาก โอเคครับผมรอบนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปตีเรือกันต่อนะครับผมแต่เหตุมันเกิดที่นะฮะฟูดดีเทคมันขึ้นอีกแล้วนะครับ หรือว่าผลไม้ปีศาจเกิดนั่นเองนะครับ รอบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผลปีศาจมันจะเกิดที่เกาะไหนกันแน่ Let's go ไปกันเลย โอ้โห มาเกาะนี้อีกแล้วนะฮะเกาะปราสาทน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้ผลปีศาจอะไรกันนะครับ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย Let's go อยู่ตรงไหนกันนี่ ผลปีศาจมันอยู่ตรงไหน ผลปีศาจมันอยู่ตรงไหน เอาแล้วครับยังไงครับผมจังหวะนี้ยังไงครับ ยังไงยังไงอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ผลปีศาจมันอยู่ตรงไหนเอ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนะฮะโอ้โหรอบนี้ผลเกลืออีกแล้วนะครับโอ้โห ได้เยอะจัดเลยสำหรับผลนี้แต่พี่โก้ไม่ยอมแพ้เพียงเท่านั้นนะครับผมเรากลับมาที่คาเฟ่โลก2นะครับได้ข่าวว่าเขาบอกว่าจะสุ่มได้แต่ผลดีๆดีกว่าโลก3โลก1นะครับโอเคมารอบนี้เรามาสุ่มกันป้าบเข้าให้นะครับผมโอ้ไม่มีอะไรผสมเนี่ยบอกเลยโคตรเกลือนะฮะหลังจากนั้นไม่นานนะครับผมพี่โก้ก็ท้อกับโลก2ซะแล้วเราก็นะก่อนจากโลก2ไปตีเรืออีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับก่อนจะไปโลก3นะครับและไก่จ๋าเอามาตีด้วยนะครับผมรอบนี้มันกันเลยทีเดียวนะครับผม ตีอุ้ยเป็นอะไรวะเมื่อกี้ผลช้างเฮ้ยควงสว่านกันเลยทีเดียว เรือนี่มันก็ร้ายเหมือนกันนะเนี่ยโอเคสรุปคือไม่ได้อะไรนะครับไปยังโลก3นะครับผลปีศาจเกิดพอดีนะครับช่วงเวลานี้นะเราไม่พลาดอยู่แล้วนะครับผม ได้เวลานะครับที่จะไปตามหาผลปีศาจรอบนี้อยู่ที่ผลมังกร เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเกาะมังกรเนี่ยมันมีดีอะไรนักหนานะครับแล้วก็มีผลอะไรเฮ้ยโอ้โหเห็นชมพูมาแต่ไกลเลยโอ้โหมังกี้ดีลูฟี่อีกแล้วเกียร์5โอ้โหเงิบเลยนะครับผมเจอแบบนี้นะฮะ ผลลูฟี่ประจำเลยโอ้โหเป็นอะไรที่เซ็งมากๆเลยนะครับผม โอเคแต่ไม่เป็นไรหรอกนะฮะเดี๋ยวเรายังมีทางออกอยู่นะครับก็คือการสุ่มผลโอ้โห โคตรจะเสี่ยงดวงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรไปเราชอบวัดดวงกันอยู่แล้วรอบนี้เรามาสุ่มเพียวๆแบบไม่ต้องใช้สูตรหลายคนบอกสูตรไม่มีอยู่จริงนะสุ่มไปแบบเพียวๆดูซิว่าได้ผลอะไรนั่นไงโอ้ไม่มีสูตรเป็นไงล่ะ ผลนั้นกี้เบิร์ดมาเต็มๆเลยนะครับแต่กันนี้กันนั้นแล้วพี่โก้ยังไม่ย่อท้อต่อความลำบากออกไปตีเรืออีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งโลกนี้เราจะตีในโลก3โอ้โหแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้ทุกคนผลช้างบัก โชว์ตูดกันเลยทีเดียวเฮ้ยเดี๋ยวก็กลับมาไม่ได้เหมือนเดิม โคตรบักมันยัง GM แก้ด่วนโอ้ บักอย่างฮานะก้านกล้วยหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหแปลงกลับเดิมเนี่ยโอเคสรุปเราก็ยังต้องใช้ผลช้างนะครับมาตีเกาะกลางรอบนี้เนี่ยซึ่งจะเป็นอะไรที่เราลุ้นกันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผมว่าจะได้ผลหลักล้านหรือเปล่านะครับและมันเป็นผลอะไรมันต้องมาแล้วแหละผมมีเซนส์นะครับผมว่ามันจะมานะครับแต่มันคือผลอะไรนะครับ ขอให้เป็นผลเก่าแล้วกันนะแล้วก็เป็นผลหลักล้านนะไม่เอาผลเกลือแล้วเด้อเกลือมาหลายรอบแล้วโอเค ไปครับตอนนี้นี่ดุนอย่างเดียวเลยดุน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 ช้างดุนหรือหมูดุนเนี่ย <laughs> ยังไง โอเคเอาปูดปูดปูด เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ เอาครับยังไงครับ ยังไงครับ เงิบเงิบเงิบรอบนี้ดุนไปดุนมาดุนมาดุนไปดุนไปดุนมาดุนมาดุนไปนะครับ ดุนไปดุนมาดุนมาดุนไปดุนไปดุนมาดุนมาดุนไป ยังไงครับผมรอบนี้ ยังไงครับ ยังไงครับ ดุนไปดุนมาดุนมาดุนไปรอบนี้จะไหวไหมจะไหวไหม ทันไหมเนี่ยโอ้โห ยังเหลืออีกเยอะเลยเนี่ยโอ้โห ไปแอบอยู่ตรงไหนแอบอยู่ตรงไหนนี่เอาห่วงฟาดฟาดไปฟาดไปต้อง drop มาแล้วจังหวะนี้ต้อง drop ไหมเราแล้วอยู่ไหนแล้ววะ <laughs> อ๋ออยู่นี่ไงเฮ้ยตัวสุดท้ายแล้วทุกคน นี่ไงได้มาเรียบร้อยเรามาลุ้นพร้อมกันครับผมรอบนี้ผลหลักล้านต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วครับผมและผลนี้ก็คือผลโอ้ยผลฟ้าหัวเรื่อง <laughs> ไม่เกลือนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม